เราไปดูมิตรภาพของสองคนนี้รับรองสะเทือนโลกแน่นอนค่ะ นั่นก็คือประธานาธิบดีนะคะวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะคะ และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนค่ะ เป็นมิตรภาพนะคะ ที่เราจะมาถอดรหัสกับการแย่งชิงอิทธิพลในภูมิภาคค่ะ เขาทั้งสองคนนะคะเดินทางเยือนคาซัคสถานค่ะ เพื่อร่วมการประชุมระดับภูมิภาค เป็นการเสริมสร้างพันธมิตรต่อต้านตะวันตกท่ามกลางการแข่งขันนะคะ ที่จะเป็นประเทศที่มีอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียกลางให้ได้ค่ะ
ครับ ก็การประชุมในครั้งดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นที่กรุงอัสตานาครับเมืองหลวงของคาซัคสถานนะครับซึ่งเป็นการประชุมองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ เอส ซี โอ ครับที่นำโดยจีนรัสเซียพร้อมด้วยอินเดียครับอิหร่านเบลารุสและสี่ประเทศในเอเชียกลางครับที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตได้แก่คาซัคสถานครับคีร์กิสถานทาจิกิสถานและอุซเบกิสถานครับโดยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณเหมาหนิงครับโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศของจีนครับได้ออกมากล่าวนะครับว่ารัฐบาลปักกิ่งครับเชื่อว่าการประชุมสุดยอด เอส ซี โอ ในครั้งนี้จะช่วยสร้างฉันทามติร่วมกันมากขึ้นระหว่างทุกฝ่ายและมีส่วนสนับสนุนในการส่งเสริมความมั่นคงเสถียรภาพและการพัฒนาของประเทศสมาชิกครับจากการรายงานระบุนะฮะว่าถึงแม้จะมีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือทางยุทธศาสตร์แบบไม่มีขีดจำกัดแต่ทั้งรัสเซียและจีนก็เป็นคู่แข่งกันในการมีอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียกลางครับเนื่องจากทั้งสี่ประเทศเคยเป็นส่วนหนึ่งของสาสาธารณรัฐโซเวียตมาก่อนครับและมีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมภาษาและเศรษฐกิจกับรัสเซียแต่ด้วยอำนาจเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นของจีนครับและการลงทุนที่แผ่ขยายในภูมิภาคเนี่ยได้จุดชนวนความท้าทายทางอิทธิพลของรัสเซียมากยิ่งขึ้นครับ
อย่างไรก็ตามค่ะมาดูเรื่องของเอเชียกลางนะคะว่ามีความสัมพันธ์อย่างไรเขามีความสัมพันธ์อย่างนี้ค่ะมีความสัมพันธ์อย่างยิ่งต่อโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระหว่างประเทศโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางที่เป็นโครงการสำคัญของจีนเลยค่ะโดยภูมิภาคนี้อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและความสำคัญต่อการขนส่งสินค้าทางบกระหว่างจีนกับยุโรปขณะที่สงครามของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยถูกมองว่าเป็นการเปิดช่องให้มหาอำนาจอื่นๆเข้าโจมตีภูมิภาคที่มักมีความร่วมมือกับทางรัฐบาลมอสโกมาโดยตลอดโดยนายปูตินนะคะบอกว่ากำลังใช้ความพยายามในการพัฒนาความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าเวลานี้รัสเซียกำลังเผชิญกับการถูกคว่ำบาตรอย่างหนักจากชาติตะวันตกอีกด้วยค่ะอ่ะ
ครับก็เขาเรียกว่าประเทศในแถบเอเชียกลางก็น่าสนใจนะเพราะว่าก็บอกมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะอะไรอย่างน้ำมันเนี่ย
สองยักษ์ใหญ่ ค่ะ
ก็มีเยอะนะฮะแล้วก็ตอนนี้คาซัคสถานก็เรากับเรากับฟรีวีซ่า
น่ะ
ทั้งไปทั้งกลับนะครับก็คือพูดง่ายคนคาซัคมาไทยก็ฟรีวีซ่าไทยไปคาซัคก็ฟรีวีซ่าและกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่น่าสนใจ
ของคนไทยไปแล้วฮะ
อีกแหล่งหนึ่งค่ะ
ครับผม